ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ตรวจเยี่ยมพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานที่จังหวัดนราธิวาส นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน พร้อมประชุมเตรียมความพร้อมเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการ ที่ห้องประชุมภายในพิพิธภัณฑ์อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีนายอามินมายูโซะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาส วัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ พร้อมพบปะประชาชนกลุ่มสตรีที่มาร่วมต้อนรับ อีกทั้งพบปะกลุ่มมุสลิมะที่มาเรียนอัลกุรอานที่พิพิธภัณฑ์ และร่วมศอลาวัตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นการขอพรให้เกิดสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน สืบเนื่องจากโรงเรียนสมานมิตรวิทยาได้เก็บรวบรวมคัมภีร์อัลกุรอานโบราณไว้ประมาณ 70 เล่ม ซึ่งมีที่มาทั้งในประเทศและต่างประเทศอาทิ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ตุรกี เยเมน ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงประมาณ 100 ถึง 860 ปีมาแล้วทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้เสนอโครงการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม งบประมาณกว่า 182 ล้านบาท ระยะเวลาของการดำเนินการในปี 2557 ถึง 2568 ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th